โอ้ยกรรไกรดีๆไปใส่หมด ฝนหยุดไหม
อย่าง เอาผ้าไปใส่
ตึ๊ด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 
ฝนยังตกเรื่อย
จอย
ๆไม่มีท่าทีจะอยู่เลย
เดี๋ยวก็ลงอีกแล้วเนี่ย ลงได้อยู่
พี่อ้วนไปไหนมา ไม่ใช่เดเดอร์ตัวนี้ โฟกพี่อ้วนถามหาเย่เย่พี่อ้วนบอก
มาดูกันนะจ๊ะคูดอทคูดอท
โอ้ยไม่ได้รีวิวนานมากอ้าวยายตาคูลอดโชว์หน่อยซิเป็นจะได
โอ้โหเป็นเจอรี่จ้ะเป็น
อ่ะไหนลองทาบที่ตัวค่ะทาบที่ตัวอ่ะคูลอดมันจะเป็นแบบขาบานๆอย่างนี้นะคะจะขาบานๆหน่อย
ถ้าคนตัวสูงใส่ก็เป็นขนาดนี้นะ
หลายคนจะเรียกว่ากางเกงกระโปรงเป็นกางเกงขาบานๆกางเกงคูลอดนะคะใส่แบบคุณหญิงคุณนายเนอะ
เป็นยางยืดนะเป็นยางยืดด้วย
คุณหญิงคุณนายอะไรอย่างเงี้ยกางเกงกระโปรงกางเกงขาบาน เอฟ ซี มาโอเคค่ะพี่พี่ปิยาได้เลยจ้ะ แน่
เพิ่งมานะจ๊ะของเพิ่งเข้าเด้อ คูรอดคูรอดเนี่ย
ไม่ได้รีวิวให้ดูนานแล้ว กางเกงกระโปรงขาบานๆเด้อเด้อค่ะ
นี่ใส่แล้วไฮโซเป็นคุณหนูคุณหญิงคุณนายเนี่ย
สวยงามอลังการดาวล้านดวง คละไซส์อะพี่อ้วนไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเด้อ คละไซส์ กางเกงคุณหญิงคุณนายเออคนนี้ตัวนี้สวย
นี่สวย
กางเกงขาใหญ่ๆไหนไอโฟกเอ็งทาบที่ตัวดิ
ผ้าชีฟองนะ
แน
เนี่ยใหญ่เป็นเรื่องเลย
่ ลายดีมาก
เนี่ย
มีทั้งลายทั้งพื้นนะคะ
ลายดีมากแม่จัดเลย
ลายมากแม่ สี่พันเก้าร้อย บาท ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวได้ โอ๊ยผ้าดีดี ลูกค้าใส่แล้วเย็นๆตัวนี้คุมลมได้เลย เป็นกางเกงขาบานนะคะกางเกงกระโปรงมีคนถามหาเยอะไม่ได้รีวิวนานแล้ว โอ้ยตัวนี้สวยจังเลยพี่ตาไหนใส่สิ เออสีแดงรับซับรับซับ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเด้อ พี่น้ำหวานน่ารักจัง
เนี่ยดู
อ่า
สวย
สวย
สวยอยู่แล้ว
ดูขามันจะบานๆหน่อยนะคะ
เนี่ยใส่แล้วแบบ
ขาใหญ่ๆเขาเรียกบางคนเรียกกางเกงกระโปรงนะคะ
แต่เราเรียกกางเกงคูลอตนะคูลอต
กางเกงกระโปรง มันมีชื่อของมันเนอะแจ้งแจ้งหน้าร้านนะกางเกงคูลอต
คูแล้วก็ชื่อหลอดนะ
อ่า ขอบคุณค่ะคุณน้อยอันนี้ยับเด้อ
มันยับนะคะ มีที่ขามใหญ่เนาะ
จะเป็นกางเกงแบบขาใหญ่อะค่ะขาใหญ่ๆ
เกคูหลดนะไม่ใช่คูสูง
อ่าตัวนี้ขายง่ายเหมือนกันนะคะส่วนใหญ่เป็นเอวยืด ชอบชอบมาเอาเร็ว <laughs> ขับรถมาเอาเลยอ่ะลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะลูกรีวิวน้องส่งฟรีให้ทั่วประเทศเหมือนเดิมรอรับที่หน้าบ้านเลยอู้อู้อู้ตัวนี้สวยเออตัวนี้สวยจริง นั่นก็สวยฟุกเองชอบเองชอบดอกดอกเนี่ยเหรอเออไหนทาบให้ดูสิ
อย่างนี้เหรอ
เอาไปใส่เออไม่ใช่นั่นค่ะ ใช่ป่ะนั่นขาเหรอเอออย่างนั้นเออ
อ๋อ
ชอบอุ้ย
อืมใส่ได้นะเนี่ยเออ
เอ อสวยอ่ะ
ใครมามามาซื้อหน้าร้านแล้วจะ เอฟ ต่อนะ
ใครมาเปิดหน้าร้านนี่รอลูกน้อง เอฟ ต่อได้เลย
เออ เอฟ ให้ฟุกห้าตัว
เฮ้ยไม่ดีมั้ง
หน้าร้านนี่ มีแต่คนรอ เอฟ นะคะใครมาตัดแล้วเปิดตรงนี้ขายได้แน่นอน
ชอบมากขายใหญ่
ขายในร้านเนี่ยแหละพี่มีคนรอ เอฟ กระสอบหนึ่งประมาณร้อยเจ็ดสิบตัวได้จ้ะ เนี่ยผ้าชีฟองชีฟองเยอะมาก อืมขาบันบงขาบันบานนะจ๊ะ ขาสีขาลาย สวยพี่ใส่ในตัวนี้ใส่สบายๆ
สบายจริงสบายมากเลย
ครับลูกรีวิวน้องส่งฟรีเหมือนเดิม
นี่
นี่ ไปกางเกงขาใหญ่ๆนะคะกางเกงคูลอตคูลอต
ดูขาดิ
เออตัวนี้มาแหวกแนวหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นงานปักที่ชายขาเป็นงานปักนกกระเรียน ขาบานตัวนี้มาพร้อมกับเข็มขัดค่ะ เอวยืด ทำโอ้โห ทำไมหลังๆดำตรงกลางล่ะคะนี่ก็เอวยืดเหมือนกันนะคะ
มันไม่มีลายมีเลยทับกันนั่นแหละ
นี่มันคล้านะคะพี่มันคล้า ไม่เป็นไรเราให้ดูทุกตัวอยู่แล้ว ใครรับก็สอบรีวิวแจ้งได้เลยเหมือนเดิมส่งฟรีทั่วประเทศซื้อสองลดอีกห้าร้อยบาทโปรโหดๆยังมีอยู่คะงานคะแบบได้นะคะ ไม่ต้องงานเดียวกันก็ได้นะคะ คะแบบคะลายเอ้ยไม่ใช่คะงานให้ ซื้อสองลดห้าร้อยโปรนี้เดี๋ยวจะต้องสิ้นสุดแล้วนะคะ งานดีๆตัวนี้ลูกค้าชอบมาก ลูกรีวิวส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะคะพี่ ใครรับน้องก็ส่งฟรีให้เลย งานกระสอบมีไม่เยอะเนาะตัวนี้
ใกล้จะหมดนะมาน้อย
ตกตัวยี่สิบกว่าบาทเอง ดูไปเรื่อยๆค่ะสำหรับตัวนี้งานขายดีลูกค้าชอบมาก พี่ตาตัวนี้งานปักปะนะ
ปาก
ปักที่ขาใช่ปะ บางตัวลูกค้าขายแพงได้เลยนะคะพี่สวยขอบคุณค่ะพี่น้องฟ้า โอ้ยเดี๋ยวตัวนั้นสวยพี่ตาสวยมาก
สวยเนี่ย
เป็นปักเหรอขอดูหน่อย
สกรีนสกรีน
อ๋อเป็นสกินดอกไม้เออสวยมาก
สวยสวยมาก ใหม่
ใหม่ใช่ไหมสวยจุงโอ้ยพี่นวรัตน์ ขอบคุณค่ะไปไหนมา ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยทุกๆท่าน
โอ้นี่นี่
ไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาดูก่อนได้ ร้านน้องไม่ซื้อไม่ว่าเข้ามาเดินเล่นได้เหมือนกัน อยากดูงานไหนเข้ามาสอบถามเดินชมเดินเล่นได้จ้ะ ขอให้มาขอให้มาชอบ เมามอยหอยกาบกันที่ร้านเนาะ
สวยสวย
เอ้ยน่ารักงานปักเหรอ เอ
มันเป็นสกรี้นเลย
ยสวย ข้างในเป็นขาสั้นเนอะแล้วก็เป็นชีฟอง
โอ้แล้วก็ใส่ชีฟองอีกอ่ะ อืม
นี่ก็ฟองเหมือนกัน
ฟองเยอะ
เป็นไรเว้ยเฉลยตันคอเปล่ากล้องเพลงมัน โทษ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 
ไฟคอไฟคอสเลตันคอย
นี่นี่ก็สวย
โอ้ย
โอ้ยตัวนี้น่ารักมากเลย
ขากระดิ่ง
เก๋แฟชั่นจ๋า
เก๋เก๋เก๋ ขากระดิ่ง
ขอเล่าข่าวด่วน
เออแล้วขามาครบ
เล่าข่าวมาค่ะ บรรยากาศน่ามากๆช่วงนี้ ฝนตกทุกวัน
ลงของก็ไม่ทัน
ของวันนี้ลงสามคันยังลงไม่เสร็จเลยนะคะตั้งแต่เช้า อ่าเร็ว รับค่ะพี่สยางเอาไปโลด อ่าขอเล่าข่าวน้องด้วย เออ
ไอ้เหี้ย
เออ
เออ
โอ้ย ข้างหลังเป็นกระโปรง
อะไรคะข้างหลังเป็นกระโปรงข้างหน้าเป็นอะไรคะกางเกง
เป็นกางเกง
อ่านึกว่า
ข้างหลังเป็นกระโปรงข้างหน้าเป็นเป้าเลย
เออเก๋ๆ
เอา โอ้โหลงช้า
โอ้ ขากระดิ่งตัวที่สอง
โอ้โหมาวางไปโลด <laughs> พี่ตาโชว์เก่งพี่นวรัตน์ชม เออ เฮ้ยวันหลังเราเรารีวิวไปด้วยเราแดนไปด้วยดิพี่ตา
เออโป้งไปด้วยอ้าวพอดีเลย
<laughs> พี่จะอย่างรับไปค่ะ
เนี่ยสวยมากตัวเนี้ย
ตัวนี้สวยมาก
ขา
พี่ตาเอฟ
เอฟเอฟเอฟ
พี่ตาพี่ตาเอฟ รอลูกค้ามาเปิดหน้าร้านเนี่ยจะรอเอฟกันอยู่
เดี๋ยวเราลูกค้ามาเปิดก่อนนะ
<laughs> ใครมีม้ากระทืบลงบ้าง ส่งมาให้น้องหน่อย แม่
อันนี้ก็เก๋ไปแบบ
เฮ้ยตัวนี้สวยพี่ตา ตัวนี้สวยอุ้ย
เก๋ไหนดูทรงอะไร สวยจังหนู
เอกข้างด้วยโอ้โหเอกข้างสวยมาก
มีแถบด้วย
งดงามมากค่ะเจ้าค่ะ
นี่ นี่ วางขาดีๆหน่อยสิลูกค้าจะได้เห็นขา
โอ้ย
โอ้ยพี่ตาสวยชีฟองตัวนี้สวยมาก
สวยสวยสวย
ป๊าบ ไป
ไป ยาวไปยาวไป
ยาวไป เออ
ยาวไป
มีเยอะสุด
มา
อันนี้เขาเรียกกางเกงอะไรนะวะ
กางเกงจินนี่ค่ะ
ทีนี่ค่ะไป
เจนนี่นะร้อนนะ
ตะเกียงนะคะ อะไร
เอ้า ชิฟฟ่อง
เอ้ยน่ารัก พี่ตายอยากเอฟหลายตัวเลยนะเนี่ย รู้เลย
เออ ปุ๊บไม่ปุ๊บไม่ถึง
รู้เลยว่าอยากเอฟหลายตัว
ปุ๊บไม่ปุ๊บไม่
เอ้ยสีสวย
เนี่ยน่ารักนี่นี่นี่
ผ้าดีว่ะ นี่เป็นผ้ายีนน่ารักมาก แล้วก็มีผูกเอวด้วย เป็นเอวสม็อกนะคะ
โอ้นี่แถม
โอ้ยมีของแถมมา ขาสั้น
แถมค่ะท่าน อืม
นี่ผ้ายีนเหรอยายตา
ไม่ใช่คูปอง
ชีฟอง อ๋อ นี่ก็ชีฟองเฮ้ยชีฟองเยอะเนาะ ชีฟองหลายตัวมาก นี่อะไรคะ
กางเกงครับ
ผ้าอะไรอ่ะ ผ้าผ้ามันเย็นๆเนาะ
เออ
ผ้าแบบเนี้ย
สวยสวยค่ะอย่างเงี้ยดีใช่
อย่างนี้ไม่ใช่ชีฟองใช่ปะ
ถ้าอย่างนี้ไม่ยับด้วย
เย็นเนาะ โอ้ผ่าข้างดู โอ้โชว์เซ็กซี่ไปอีกไอ้ยะ เป็นแบบนะ ไม่ได้ขาดเด้อค่ะ ไม่ได้ขาดนะ มันเป็นแบบนี้นะพี่ มันเป็นแบบผ่าสองข้างอย่างนี้ ผ่าขาระบายอากาศ
อันนี้เป็นเอวสูงนะใส่ทับในใส่ทับในก็เป็นอย่างเงี้ย
เอวสูง สูงถึงไหนหรอ
ถ้ายายตาก็ใส่อย่างนี้
โอ้ยายตาก็ใส่ไปในนี่ไปเลยจ้ะเกาะอกไปเลยจ้ะ
ถ้าคนอื่นก็ใส่อย่างเงี้ย ถ้ายายตาก็จะใส่เสื้อ
ยายตาก็ใส่เป็นเสื้อในไปเลยค่ะ
ใช่ เพราะยายตาสูงเปล่า
โอ้ยเอาหมอลำเมื่อกี้อีกสิ โบลักสีดำเปิดมาโบลักสีดำนี่อะไรลูกไม้
โอ้ยตัวนี้สวย
โอ้ยลูกไม้สวยมาก ข้างในมีซับเป็นขาสั้นให้นะคะข้างในเป็นอ่าซับขาสั้น
ทับในนะ สั้นนะสวยสวย ไม่โป๊ไม่โป๊
เออมาเออ
เออ
เขาบอกว่าเขาอยู่บนบ้าน
เออ เออ
อ๋ออยู่แล้ววันนี้ มาหน้ากล้องหน่อยสิจ๊ะ
โอ้ชีฟองอีกแล้ว ชีฟองอีกแล้วสวยว่ะพี่ตา อยากได้หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย เน่วัยรุ่นก็มีแถบข้างๆอย่างนี้ นี่วัยรุ่นชอบแบบนี้
ใช่
ชุดนี้เป็นแฟชั่นนะคะ แฟชั่นก็ได้เนี่ย งานแถบๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ ขายวัยรุ่นวัยรุ่นก็ชอบมากเลยค่ะ บานๆเขาใส่เป็นงานวินเทจได้เออ
โอ้อันนี้ดีกว่านี่เก๋เก๋
เก๋อีกแล้ว เก๋นี่ชื่อคนหรือว่าอะไร
เก๋ไก๋สไลเดอร์
เป็นสีขาวแบนบอ
สีขาวแล้ว
สีขาวค่ะ แล้วก็มีซับ
เนี่ยนี่อะไรไม่รู้ว่าเขาเรียก
เป็นแบบข้างๆ ใส่แล้วเป็นปีกแล้วเหมือนนางฟ้าค่ะ
ใช่
เอา
ใส่แล้วเป็นน้ำฟ้าค่ะ
วางไปโลด เร็วๆค่ะ ตอนนี้เมาแล้ว ตอนนี้เมาแล้วค่ะ
อ๋ออ๋อเหรอ
เมาแล้ว เมาแล้ว
เอาแล้ว
เมาฝนฝนตกทั้งวัน มาฝน เออ
จัดไปจัดไป
มาค่ะ
มาแล้วลูกพี่ลูกพี่
ขอหนึ่งเป๊ก
เมาน้ำลายแล้ว
ว่ามันลงไปหอคอแล้วก็เอาของคอไป
เออ
จะได้บ้าคลั่งอะไร
ลูกพี่เมาน้ำลายแล้ว
<laughs> โอ้ยสาระร้านนี้ไม่มีเลยบอกเลย มาดูน้องรีวิวก่อนได้น้องโชว์ให้ดูทุกตัวไม่ซื้อไม่ว่าจริงๆเข้ามาฟังเพลงก็ได้นะคะ
อันนี้มา
จะเปิดเพลงมันๆให้ฟัง อยากได้เพลงไหนเอ้า บอกมาเลย เปิดให้ มีหมากัดไหมหมากัด
นี่จะกัดหมาค่ะ
<laughs> ช่วงนี้กัดหมาก่อน
หมากัดไม่แน่
ดำ
ฝากถล่มหน่อยนะจะสูงไป
เออ โอ้ข้างล่างดำเยอะแท้
ดันเยอะแท้เออ
โอ้แต่สวยนะดำอ่ะ
สวยนะลูกค้า
ใหม่เลยนะ
เรียบนะ
ดันแต่ว่าใหม่นะครับ
นี่เฮ้ยตัวนี้สวยมาก
ทำไมฉันชอบอะไรที่มันเป็นแบบ อันนี้จีบพีชอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
ผ้าดี จิบพีชละค่ะยายตาจิบพีชรอบตัว
ใช่ สวยสวยมันมีซับในสีดำนะซับใน
ซับในแล้วเป็นเอวสม็อกค่ะ เอวยืด
จีบพี่มันก็แพ้ดีกว่า
จิบพีชก็แพง มุกอะไรของมึงวะ
เออ
ไม่แพ้แพ้
โอ๊ยเพลงอะไรเนี่ย บอกไปเอาหมอลำมา
โอ้อะไรนี้เขา
ไปเปิดหมอลำมาเร็วๆพี่กำลังได้ได้ได้ที่ละ
โต
กำลังเมากึ่มๆเลยนี่
โฆษณาพี่
เออกำลังกลุ่ม
ปรากฏว่า เฟซบุ๊กแบนจ้ะ
ๆแล้วขาด
เมากึ่มๆเฟซบุ๊กแบน
แล้วขาดตอนนะ
รีวิวไม่ได้ งอกเลยนะคะ
เออ
เอาเฮ้ย ลงของมา
เดี๋ยวนะป้าแป๊บ
วันนี้ลงของสามคันเลยนะคะพี่ เดี๋ยวน้องจะโพสให้ดู ให้พี่แอบดูว่ามีของอะไรบ้าง
เขาลงยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย ไปโรงพยาบาลนู้นไปโรงพยาบาล
เพลงเพลงพิบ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 โอ้ยอยากได้หมอลำ
ตัวนี้น่ารัก ฝาก ให้ฝากตึกนี่น่ะ
งานวิบแวบวิบแวบ
เอาไปฝาก
ตามเพลงเลย ทำไมทำไมเยอะอย่างเงี้ย ยังไม่หมดอีกเหรอคะ
อะไรเนี่ยกระโปรงว่าอะไรวะ อ๋อสีข้างไอ้ห่าเอ้ย
อ๋ออันนี้อันนี้เป็น
อ้าวว่าไปหมดยัง
สวยสวยเป็นแบบกระโปรงอ่ะข้างในกระโปรงอีกข้างนอก
กางเกงกระโปรงใช่ไหมคะ
ข้างนอก
กระโปรงข้างนอกข้างในเป็นกางเกง นี่ก็เอวยืดเหมือนกัน มีโยคะมาไหมโยคะยังไม่มาจ้ะพี่ หมดยังนี่ ทำไมเยอะจังนี่
เหลืออีกหน่อยจ้า
โอ้ยสวย <laughs> สงสัยแม่ค้าเมาฝน พี่บุญเลิศหนูก็ว่างั้นแหละ
เมาน้ำลายด้วยเมาฝน
เมาแล้วเนี่ย เมาจริงๆ <laughs> ไม่ซื้อไม่ว่าเลยหนูเนี่ย เข้ามาฟังเพลงได้อยากได้เพลงอะไรบอกมาเดี๋ยวน้องจะเปิด
หมดแล้วนะจ๊ะ
เออ เออ
ไปหนึ่งไปหนึ่งเลยตัวหนึ่
หมดยัง
ง
เออ
แล้ว
ยังหมดยัง
แล้ว
โอเค พี่สยางได้ไปขอบคุณมากค่ะ